ทำเวลาหน่อยนะคะ เพราะบอสรออยู่ บอสเพิ่งให้เข้าไปเมื่อกี้นี่เองนะ เอาแล้วเหรอ เป็นคนที่เลี้ยงแมวก็เสียแมวเลี้ยงหมาก็เสียหมา ขอวิดน้ำหน่อยนะคะ วิดน้ำ จับปลา อิ่มแล้ว ไม่อิ่มก็ต้องอิ่มเพราะรำคาญบอส รำคาญบอสไม่ใช่อะไรหรอกบอสยุ่งยุ่ง ฉันเบื่อบอสจริงๆ เบื่อมากเลยบอสน่ะ เถอะไปหน่อยบอสเดี๋ยวฉันจะกินข้าวก่อนไม่กินขนมหน่อย รับประทานกาแฟแป๊บหนึ่ง อ๋อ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  อ๋อ เถิบหน่อยเถิบหน่อยเถิบหน่อยบอสเถิบหน่อย สวัสดีนะคะคุณออปโป้ขอบคุณนะคะ กำลังใจกันเสมอมา เย้ายวนหน่อยเนาะเรา ขอเย้ายวนหน่อย เย้ายวน ไปดูสีหน่อยนะคะ โอเคละโอเคละ หวังว่าวันนี้เครื่องจะไม่ร้อนนะคะ ทานกาแฟแล้วก็ทานขนม ขนมจริงเมื่ออิ่มข้าวขนมคงยังไม่ต้องมั้งนี่ค่ะ เอ๊ะมาอีกแล้วเอ๊ะ เป็นอะไรนี่ดื้อมากเลยอ่ะ พี่ใครถึงท่า ชร ตอนนี้ผมมันสั้นไปนิดนึงนะคะ ถามว่าสบายไหมก็สบายแต่มันก็ดูเดือดดาไปหน่อย แต่พี่ไม่ตอมเพราะรักไม่ยอมยามยาม เอาไว้เคลียร์นี้ดีกว่าน่าจะได้ดูเล็ก ออกทะเล จะหาปลา ขอกาแฟ ยังง่วงอยู่เลยนะคะไม่ได้นอนเลยนะคะสว่างคาตาเลยนะคะ สว่างคาตาเลยค่ะ เขาเรียกว่าใครนะชื่ออะไรนะ บ้านไทรทองอ่ะ ชื่ออะไรนะ ที่สว่างคาตาน่ะใครนะ พจมาน พจมานไม่ใช่สว่างวงนะสว่างคาตา อยู่ถึงเช้าเพราะว่าไปหาหมอมา แล้ววันนี้คนไข้ก็เยอะเยอะอยู่ถึง ต้องติด ยาก็ ต้องติดบ่ายอ่ะติดเที่ยงมาบ่ายอ่ะบ่ายสองแล้วก็จะได้กลับ ไปแต่เช้าเลยนะคะวันนี้คนไข้เยอะ ไปฟังผลเลือดน่ะ หมอบอกผลดีขึ้นน่ะ แต่อรรถรสกาแฟนี่ คือมันอย่างนี้มันมีขมอ่ะมันมีขมอ่ะมันมีกาแฟนำอ่ะ กาแฟเนี่ยจริงๆมันต้องมีกาแฟนำไม่ใช่มีแต่น้ำตาลกับครีม ยี่ห้อนี้กาแฟนำ ทำไมช่องที่3ขึ้นเป็น US ไม่เข้าใจ ดีใจด้วยครับขอให้มี อ๋อค่ะขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณหมอบอกว่าดีขึ้นน่ะ ผลเลือดดีมาก <laughs> ดี